เป็นแฟนกันไหมน่าจะดีกว่า
เอาเรา
กดไปแล้ว ละลายไปแล้ว
ขึ้นอ่ะเอาโอ้แล้วมึงไม่ถาม
เอา <laughs>
เอา เอา
เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้โดดเดียวเดียวได้
Today is boring day of four and more.
Right?
I have an idea. Let's take them to do something funny.
คะแนนคะแนนคะแนนไปแล้วสิบคะแนนหักไปแล้ว
Let's go. Let's see what's going to happen. Wow!
ชุบไปดูชุบไปดูส่งตรงนั้นอยู่
แม่โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่แน่นอน
<laughs> No, this is just a joke.
ดูปีดูปีดูลาลาลา
Ooh, that's more like it.
ว้าวว้าวโอ้ว้าว
I wonder what's going to happen next.
แน่ใจเหรอ
Are you ready?
ได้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 
แน่ใจเหรอ
Let's go!
ชุบไปดู แล้วใช่หรอคนเดียวหรอ
เฮ้ย
ได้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  ได้ได้
แม่ง intro เอ็ม วี โคตรนาน
ได้ได้
ใช่ เออ
อ่า
ตายไปไม่มีคนอื่น
เป็นไงครับ แค่ไม่ใจกันเด้อเนาะเธอไม่ขอประตูใช่ไหม
โดดเดียวแล้วเขาเอาไม่ได้เว้ย
ดูอยู่เธอจะเข้ามา
ไม่เรียกเวลา
อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้
ไปใจเล็กดูดู
แม่เรารักมากู
ดูทุกทุกวันชอบเป็นหมู
ร้องอีก
เงี้ยก็อยาก รู้กับแบบนี้ กำลังจะไปถึง ใจมันอะไรไม่ก็ตาม ใจมันละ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  ใจไปตา เอาใช้ได้ดีกว่า รู้ถึงใช่ไหม
เธอก็รักกันจริงแค่เชื่อฉันให้มั่นใจเธอรักง่ายๆแค่นี้เองเธอนั้นรู้ ชอบตา ชอบมาหา ก็หา เมียก็อย่าดี
สนุก สนุกเว้ย
ดูฉันบ้างสิ ว่ากำลังจะให้ใจไม่ไหว
กับใจไม่ทันลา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 กับเธอ รักอย่างนี้ก็อะไรจะวิ่งไว
เธอละลาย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 
ไม่เล่นไม่เล่นเสียงกบ
ใจให้หน่อย
ขอแบบแบบไม่ทัน ถ้าถ้าไม่เสียงผู้หญิงปีนี้ไม่น่ารักอ่ะ
ใจมันพา ลอยไปกับเธอ
ร้องสิ
ต้องเสียงผู้หญิงอ่ะจะเข้ามาเนี่ย
ลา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 กับเธอ รักอย่างนี้ก็อะไรจะวิ่งไวใจมันทันลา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 
ที่ใจหน่อยนะ
ไม่เกลียดอะไรอ่ะ
ชุบปีดูชุบปีดูลาลาลา ปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา
ไม่เกลียดตลอดเวลาเนี่ย แต่กูไม่ถึง
อันนี้
ไม่เกลียดตลอดเวลา
ผลงานที่สารสุเทพสี่มีภาคภูมิใจ
ลอย